สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำประตูในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับโอเคเริ่มเลยแล้วกันเนาะนะครับ อย่างแรกเปิดโปรแกรมแล้วนะครับ เลือก template ที่เป็นเซนติเมตรนะครับเรากดเข้าไป หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เข้าโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นเราจะใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยม คลิกเลยนะครับ ไปตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ จากนั้น กดปุ่มลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มลูกศรซ้าย 1 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการล็อกแกนสีเขียวนะครับ แล้วจากนั้นนะครับใส่ขนาดประตูลงไปครับ 180 นะครับ คอมมา 210 แล้วก็ enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสร้างโครง ขึ้นมาเป็น ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ขั้นถัดไปเราจะทำการแบ่งนะครับ ออกเป็น 3 ส่วนโดยการใช้เครื่องมือ Tape Measure ตัวนี้นะครับ นำเครื่องมือมา คลิกบริเวณขอบด้านขวานะครับ คลิกแล้วเลื่อนเมาส์ออกมาทางทิศแกนสีแดงนะครับ พิมพ์ระยะ นะครับ 25 เซนติเมตร Enter นะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือตัวเดิมนะครับ คลิกที่เส้นประที่เราดึงออกมานะครับ คลิกเลื่อนต่อครับ ระยะถัดไปก็คือ 90 Enter หลังจากนั้นนะครับทำการตีเส้นแบ่งแล้วนะครับ ให้ใช้เครื่องมือดินสอนะครับใช้ดินสอ ทำการขีดเส้นนะครับ ที่เห็นอยู่เลยนะครับ ขีดบนลงล่างนะครับ ขีดเส้นนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากเราขีดเส้นแล้วนะครับ ให้เราทำการใส่ offset บริเวณ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ก่อนนะฮะใช้เครื่องมือ offset นะครับ ใส่ offset เข้าไปนะครับ3เซนติเมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็3เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมี offset เหมือนกันแต่ว่าก่อนที่เราจะใส่นะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ select นี่ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะกด space bar นะครับก็ได้ ใช้ select นะครับ ทีนี้ก่อนจะทำการคลิกเลือกนะครับ ให้เรากดปุ่ม shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ คลิกเลือกเส้นที่ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่ม shift นะครับ จากนั้นเราใช้เครื่องมือ offset นะครับ ใส่ offset ให้บริเวณตรงนี้ เมาส์มันไม่ค่อยดีเนาะ ใส่ offset ให้บริเวณตรงนี้ 3 เซนเช่นเดียวกัน enter โอเค จากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือ select อีกรอบหนึ่งนะครับ select อีกรอบหนึ่ง ให้เราทำการคลิกเคลียร์ไปก่อนนะครับ คลิกตรงพื้นที่ว่างๆ คลิกเคลียร์ไปก่อน จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ offset อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ offset ให้บริเวณนี้นะครับ 10 เซน enter อ่ะ เรียบร้อย เราได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการใช้ push pull นะครับใช้เครื่องมือ push pull ทีนี้ก่อนที่เราจะดึงให้มันมีความหนานะครับ ก่อนกด push pull ให้เรากดปุ่ม control 1 ครั้งก่อนนะครับ จะมีสังเกตมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาบริเวณสัญลักษณ์เครื่องมือนะครับ อ่ะ มีเครื่องหมายบวกแล้วทีนี้คลิกดึงออกมานะครับ 5 เซน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน 5 เซน ตรงนี้ก็เหมือนกัน 5 เซนนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็ 5 เหมือนกันนะครับ อ่ะ ด้านนี้ดึงเรียบร้อยนะครับ หันกลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับ หันกลับมาด้านนี้บ้าง เช่นเดียวกัน ดึงขอบออกมา 5 เซนครับ ตรงนี้ก็ 5 เหมือนกัน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือตรงนี้ก็ 5 เหมือนกันนะครับ เอ๊ะ ออกไหมนะ 5 เซนอ่ะ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็ 5 เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ จะสังเกตเห็นเส้นอยู่ตามขอบด้านบนถูกไหมนะครับให้เราใช้เครื่องมือยางลบนะครับยางลบ เราลบเลย ลบเส้นทิ้งนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะด้านข้างด้วยออกไปให้หมดครับ เส้นออกไป ไม่ใช้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการใส่สีก่อนนะครับ ก็ไปที่ material นะครับ เลือก color นะครับแล้วเราก็เลือกสีที่มีความเหมาะสมนะครับ มาเทใส่นะครับ ตัวประตูเดี๋ยวดูขออนุญาตเลือกก่อนเอาสีอะไรดีว่าเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะเทป้ายนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เทไป อ่ะ ตัวบานก็อาจจะสีต่างกันนิดนึงแล้วกันสีนี้แล้วกัน โอเค เราหลังจากเราเทสี นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ สีขาวๆตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกจาก Color เป็น Glass and Mirror นะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระจกแบบนี้แล้วกันเป็น Gray Glass นะครับเทใส่เข้าไปเลย ทะลุแล้วทะลุแล้วนะครับ เห็นแล้ว โอเค ได้บานประตูแล้วนะครับ ทีนี้เหลือส่วนลูกบิดครับ จะเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายมาทำลูกบิดนะครับ หลังจากเทผิวกระจกเรียบร้อย ให้เราใช้เครื่องมือ select นะครับ select หรือว่าเคาะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ ทำการลากคลุม ชิ้นทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วคลิกขวา make group นะครับ make group จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำลูกบิดนะครับ บริเวณตรงนี้อ่ะ วิธีการนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Tape Measure นะครับ คลิกบริเวณขอบล่างสุดตรงนี้เลยนะครับ คลิกเลื่อนขึ้น สังเกตให้ขึ้นมาเป็น แนวแกนสีน้ำเงินนะครับเลื่อนขึ้นมาพิมพ์ความสูงครับ 110 enter โอเค จากนั้นนะครับบริเวณตรงนี้ครับ ให้เราใช้เมาส์นะครับ ชี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไป เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ จากนั้น ให้นักเรียนใช้เครื่องมือวงกลมนะครับ วงกลมหรือวงกลมจะอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเลือกเอานะครับ ตรงนี้หรือจะกดตัว C ก็ได้นะครับ เอาวงกลมมานะครับ ลองกะเอาว่ามันอยู่กึ่งกลางนะครับ คลิกนะครับหนึ่งครั้งขยับเลย เอาวงขนาดสัก 3.5 กันแล้วกันนะครับ enter โอเค จากนั้น ให้เราใช้เครื่องมือ push pull push pull นะครับ ดึงออกมา 2 เซน นะครับ จากนั้นนะครับ ดึงออกมา 2 เซนแล้ว ให้ใช้เครื่องมือ offset เนี่ย offset นะครับ กด F นะก็ได้นะครับ ใส่ offset ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ offset 2 เซน enter นะครับ ทีนี้ ให้เราใช้เครื่องมือ select นะครับ หรือว่ากด space bar นะครับ คลิกบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ ใช้เครื่องมือ move นะครับ move คลิกเลย ตรงบริเวณที่เราเลือกไว้คลิก จากนั้นนะครับ บนแป้นคีย์บอร์ดครับ ให้กดปุ่มลูกศรทางซ้ายมือหนึ่งครั้ง แล้วดึงออกมาดึงออกมาครับ เลื่อนออกมา ระยะที่ออกมาก็คือ2เซนครับ enter มันก็จะนูนๆแบบนี้นะจะนูนๆแบบนี้นะครับ จากนั้นทีนี้ เราหมุนมาตรงมาหน้าตรงนิดนึงนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมครับ สี่เหลี่ยม เรากะเอาเลยนะครับ บริเวณตรงนี้ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง แล้วก็ลากลงมา แตะ นะครับ บริเวณตรงนี้ แล้วก็ คลิกเมาส์อีกครั้งหนึ่งโอเค ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับให้นักเรียนกดใช้เครื่องมือ push pull ดึงส่วนนี้ออกมา 4 เซน enter นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือดินสอนะครับ มา เลื่อนหาจุดกึ่งกลางนะฮะเจอแล้วคลิกลากเส้นเลยลากเส้นนะครับ หลังจากลากเส้นเรียบร้อยนะครับ ใช้เครื่องมือ push pull อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดึงส่วนนี้ออกมา 10 เซนแล้วก็กด enter นะครับ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ สุดท้ายนะครับ เราใช้เครื่องมือ select นะครับselect ลากคลุมทั้งหมดเลย คลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวา make group เป็นอันเสร็จนะครับ พร้อมที่จะเอาไปติดตั้ง ก็คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ